สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันใน อี พี ที่สี่แล้วนะคะ กับช่องพระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันใน อี พี ที่สี่แล้ว ผ่านไป สาม อี พี ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็ขอบคุณสำหรับยอดไลค์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะร้านเราก็มีพระมานำเสนอประมาณสิบกว่าองค์ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ สนใจที่จะสะสมพระเครื่อง หรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวก็มาดูมาชมได้นะคะ อันนี้นะคะเป็น ไอ ดี ไลน์ ใหม่ของเราค่ะ พอดี ไอ ดี ไลน์ เดิมต้องขออภัยด้วยมีปัญหานิดหน่อยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้พระของเราก็มีประมาณ สิบสาม องค์ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย สำหรับช่องของเรานะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าสะดวกในการโอนเลยเราลดให้อีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่ะ เรามาดูพระกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ สำหรับ องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นพระเนื้อโลหะทองเหลืองค่ะ นี่นะคะ พระเนื้อโลหะทองเหลืองค่ะ เลี่ยมใส่กรอบมาแล้วค่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ ก็จะดูเก่าๆหน่อยนะคะ เราขอภาพเพิ่มเติมให้ดูชัดเจนกว่านี้ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างหน้านี้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ แต่แม่ค้าก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ก็จะให้ได้นิดหน่อยนะคะสำหรับภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายให้ดูที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ พระเนื้อโลหะทองเหลืองนะคะ องค์ที่หนึ่งนี้นะคะ เปิดอยู่ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใครที่สนใจจะเช่า ก็ทักมาตาม ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะคะ พระเนื้อโลหะทองเหลืองนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาดูองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองนะคะ เป็นสมเด็จค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นนักสะสมก็อาจจะสนใจ ใส่กรอบมาแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ เหมือนเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ องค์ที่สองอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ ค่ะมาดูองค์ที่สามกันเลยค่ะ องค์ที่สามอันนี้สวยมากนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ ใส่กรอบมาแล้วสวยมากนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง เห็นว่ารุ่นหนึ่งนะคะ พิจารณาดูกันนะคะพอดีนะคะก็ไม่มีความรู้ด้านนี้สักเท่าไหร่นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ อันนี้เราเปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับ องค์ที่สามนะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรเปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สี่ค่ะ องค์ที่สี่เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เก่านิดนะคะ ด้านหลังมียันนะคะ นี่ค่ะ พระปิดตานะคะข้างหลังเขียนว่า หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ นี่ค่ะ ข้างนะคะ เขาเลี่ยมใส่กรอบมาแล้วนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใครสนใจจะขอภาพเพิ่มเติมก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาตาม ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ องค์ที่ห้าค่ะ องค์ที่ห้านะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ นี่นะคะใส่กรอบมาแล้ว ด้านหลังนะคะเขียนว่า หลวงพ่อสาครค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ หลวงพ่อสาครนะคะเปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ โอนเลยเราลดให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบคุณสำหรับยอดติดตามกันด้วยค่ะ มาดูองค์ที่หกค่ะ เดี๋ยว องค์ที่หกเป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งอันนี้ไม่ทราบที่นะคะแม่ค้าก็ไม่ทราบ ไม่ทราบที่มาดูตาม มาดูเนื้อกันเลย เป็นเนื้อโลหะนะคะ นะคะ ที่ดู พยายามจะให้ชัดโอเค นี่นะคะ ค่ะ พระกิ่งนะคะ องค์ที่หกนี้เราเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดค่ะ เป็นพระเนื้อผงเหมือนกัน เป็นพระเนื้อผงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ตามที่เขาบอกมา ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมมาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับองค์นี้ แม่ค้าก็หายไปหลายวันเพราะว่าไม่ค่อยสบายค่ะ มาดูองค์ที่แปดค่ะ องค์ที่แปดนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จค่ะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับนักสะสมก็อาจจะชอบ หรือใครมีความชอบส่วนตัวสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่แปดนี้เราเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบที่ค่ะ ค่ะ องค์ต่อไปเลยนะคะ องค์ที่เก้าค่ะ องค์ที่เก้าก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ มียันอยู่นะคะ อันนี้สวยนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ องค์นี้เราเปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่เก้านะคะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ สะดวกโอนเลยเราลดให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ สนใจ สอบถามหรืออยากได้ภาพเพิ่มเติม ก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนี้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ เรามาดูองค์ที่สิบค่ะ องค์ที่สิบนะคะ องค์นี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพระชินราชนะคะ พระชินราชนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ มันจะมี พยายามจะให้ดูแบบชัด นะคะ เป็นพระชินราชนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ เปิดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สนใจขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยค่ะ องค์ที่สิบนะคะ พระชินราชค่ะ เปิดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ องค์ที่สิบเอ็ดค่ะ ชัดไหมคะ โอเค องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อดินค่ะ ทราบมาแค่ว่าเป็นเนื้อดินนะคะ เป็นพระยืนเนื้อดินนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ให้ดูรอบๆค่ะ นี่นะคะ พระยืนเนื้อดินค่ะ อันนี้เราเปิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พระยืนเนื้อดินค่ะ เปิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าถูกใจนักสะสมยังไงก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ มาดูองค์ต่อไปแล้วค่ะ องค์ที่สิบสองค่ะ องค์ที่สิบสองนะคะ เป็นพระผงเนื้อดำค่ะ มันก็เหมือนจะเป็นพระปิดตาเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ พระ พระผงเนื้อดำค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเปิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ สำหรับองค์ที่สิบสองนี้นะคะ พระผงเนื้อดำนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ค่ะ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ โอเค มาดูองค์ต่อไป องค์สุดท้ายของวันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือน พระปิดตาเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะ พระปิดตาเนื้อผงค่ะ นะคะ ด้านหลังค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ อันนี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เรามีบริการ เก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ สะดวกโอนเลยลดให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ สำหรับใครที่สนใจ จะเช่า ก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ แอดไลน์กันมาได้ค่ะ แม่ค้าก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะพยายามหาพระสวยๆพระดีๆมา เสนอให้กับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ องค์ที่หนึ่งของเรานะคะ พระเนื้อโลหะทองเหลืองนะคะ เปิดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ที่สองสมเด็จ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระปิดตาองค์ที่สี่ค่ะ เปิดอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่ห้านะคะ พระเนื้อผงหลวงพ่อสาครนะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นะคะ ก็แนะนำได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะขอภาพที่ชัดเจน เราก็มีให้นะคะ องค์ที่หกนะคะ พระกิ่งนะคะ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์ที่แปดพระสมเด็จ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระสมเด็จเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เก้าค่ะ องค์ที่เก้าก็พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ที่สิบนะคะ พระชินราชค่ะ พระชินราชเปิดอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สิบเอ็ด พระเนื้อดินนะคะ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ที่สิบสองนะคะ เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สิบสาม เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ สะดวกโอนเลยลดให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับผู้ที่ สนใจจะสะสม หรือว่า มีความชอบส่วนตัว หรือความศรัทธาส่วนตัวก็ทักตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทักมาขอภาพเพิ่มเติม ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เราก็ผ่านมา สี่ อี พี แล้วขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ ยอดกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องนะคะ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเราจะหาผ้าที่ สวยๆ ที่น่าสนใจเผื่อจะถูกใจสำหรับนักสะสมนะคะ มาให้เยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ